สวัสดีค่ะ มื้อนี้คลิปนี้เนาะค่ะเนาะ สิพาพี่น้องมาเบิ่งเห็ด เห็ดขอนไม้นะคะ ออกหลายรอบแล้วเนาะค่ะเนาะ ออกหลายรอบแล้ว ออกหลายรอบแล้วเนาะค่ะเนาะ เบิ่ง เก็บไปแกงหลายรอบแล้วเด้อเนาะพี่น้อง กำลังตอนกำลังอ่อนๆเนาะค่ะเนาะ เห็ดกำลังอ่อนๆ เหมาะแก่การเอาไปแกงมากนะคะ เห็ดขอนนี่จะออกบ่อยมากนะพี่น้องเนาะ บ่อยมากแล้วก็จะเก็บไปไปแกงให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ โอ้ยกำลังงามๆเลยเด้พี่น้อง งามๆสวยๆ มันออกเลยเอามาวางไว้เนาะค่ะเนาะ มันออกก็เลยเอามาไว้เนาะ เป็นผลผลิตจากขอนไม้แล้วของเรานะคะ พอฝนตกใส่พอมันสุ่มเย็นมันก็ออกเห็ดเนาะพี่น้อง เพิ่นออกมาหลายรอบแล้วนะคะเนาะ สวยกำลังอ่อนๆพี่น้อง แกงสดน้ำร้อนๆแซ่บ การดำเนินชีวิตของเรานะคะเนาะ เช้ามาก็หาของกิน <laughs> เช้ามาก็หาของกินนะคะ เช้ามาก็หาของกินเด้อเนาะ งามๆอ่อนๆสวยๆเนาะ เบิ่งเบิ่งพอเก็บไปแกงแล้วเดี๋ยวมันก็ออกอีกเนาะพี่น้อง ออกหลายรอบแล้วเนาะ เบิ่ง อันนี้ก็คือเห็ดป่าเนาะค่ะเนาะ เห็ดป่าที่เราไปหามาเนาะค่ะเนาะ เราจะมาแกงรวมกันเนาะค่ะเนาะ เห็ดป่าที่เราไปหามา นี่มีแต่เห็ดผึ้งเนาะ อันดับแรกเราก็มาตัดขา เอาดินออกก่อนเนาะค่ะเนาะ เอาดินออกก่อน แหม ดอกเบ้อเร่อ อันนี้เห็ดถ่าน เห็ดถ่านเนาะพี่น้องเนาะ อยู่บ้านเขาเอิ้นเห็ดถ่าน อันนี้จะเป็นเห็ดเผิ้งเนาะค่ะเนาะ เห็ดเผิ้ง อันนี้เห็ดขอนที่เราเก็บมาตะกี้เนาะค่ะเนาะ ที่อยู่ในหม้อ อันนี้เราจะมาแกงเห็ดรวมกันนะคะ อ่า อ่า นี่แต่ดอกสวยๆ อืม นี่เห็ดเผิ่งเนาะพี่น้อง เห็ดเผิ่งดอกเบ้อเร่อเลย มัน มันเริ่มแก่แล้วนะคะเนาะ นี่มันเริ่มแก่แล้ว เห็ดเผิ่ง เห็ดเผิ่ง เราจะมาแกงรวมกัน ซดน้ำร้อนๆนะคะ ขาเบ้อเร่อเลย เออ เอ้ย นี่ก็เห็ดเผิ่ง อันนี้กำลังดอกหนุ่มๆนะคะเนาะ เริ่มแก่แล้วเหมือนกันเนาะ ฝนหลังจากฝนตกอบอ้าวฝนตกแล้วเห็ดมันก็จะออกนะคะเนาะ เห็ดป่าก็จะออกเราก็เอามาแกงดอง นี่ดอกเบ้อเร่อเลย อันนี้เห็ดปวก นี่เห็ดเผิ่งนะคะ เห็ดปวก ปวกกับเห็ดเผิ่ง <laughs> ขาเบ้อเร่อเลยพี่น้องเอ้ย อยากเห็นเจ้าเห็นสดๆ ผู้ใดชอบกินเห็ดป่าเนาะ เออ ผู้ใดชอบกินแกงเห็ด แกงเห็ดป่าเนาะ แกงสด